แนวคิด5ประการของมนุษย์ยุคใหม่ ที่รู้ดีว่าคุณเป็นใคร คำถามของจิตวิญญาณเก่าแก่ ในยุคของการเปลี่ยนแปลงพลังงานใหม่นี้ มีสิ่งใดที่จิตวิญญาณเก่าแก่ ที่อยู่บนโลกนี้สามารถทำได้ นอกจากการยกพลังงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง และอะไรคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราสามารถที่จะทำอะไรและอะไร คือสิ่งที่พวกเราควรทำ คุณที่รัก ฉันได้เคยบอกพวกคุณไปทุกครั้งแล้วว่าคำถามก็คือคำตอบ เพราะคำตอบจะเกิดการวิวัฒนาการในขณะที่เวลาที่เป็นเส้นตรงของคุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว และในขณะที่คุณกำลังนั่งอยู่บนความจริง ที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน นั่นคือความใหม่ ซึ่งคุณอาจรู้สึกว่ามันก็เหมือนเมื่อวาน หรือวันก่อนๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหล่านั้น มันได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลารอบๆตัวพวกคุณ ส่วนการให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆ ตามที่คุณได้คาดหวังเพื่อตนเองนั้น บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะมาถึง แต่ก็ได้มีการทำบางสิ่งมาทดแทนที่ดีกว่า เพราะทุกสภาวะการของคุณมันเต็มไปด้วยพลังงาน และความคิดสร้างสรรค์ ตัวแปรตลอดเวลา และการตั้งค่าของจำนวนพลังงานที่จะจัดส่งไปให้พวกคุณตรงตามตารางเวลาของคุณต้องการเป๊ะๆนั้น มันไม่มีหรอกคุณ เพราะจิตสำนึกของพวกคุณมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ฉันกำลังมอบให้พวกคุณอยู่นี้ มันคือระบบที่ต้องให้ความสำคัญก่อนอื่นใด ที่ได้ใช้กับโลกอื่นๆ ที่เหมือนพวกคุณ และได้ใช้กับคุณบางคน ซึ่งก็ได้ผ่านระบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วด้วย ฉันได้เคยอยู่ที่นั่นแล้ว และนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ที่ฉันรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร ฉันเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว และนี่มันไม่ใช่ครั้งแรก ซึ่งมันเหมือนคุณนั่งอยู่บนยอดของสิ่งที่กำลังบังเกิดขึ้นกับมวลมนุษย์บนโลกนี้ ซึ่งคุณคิดว่าจะทำอย่างไร จึงจะอยู่ร่วมกับพลังงานเหล่านี้ได้ ต่อไปนี้คือ 5 แนวคิดสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ แนวคิดแรก การยอมรับรู้ในประสบการณ์ คือการนำประสบการณ์รวมเข้ากับความเชื่อ ตัวอย่างเช่น คุณยอมรับในเรื่องของแรงโน้มถ่วง เพราะคุณได้เคยสัมผัสกับมันตั้งแต่คุณเกิด แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มองเห็น แต่คุณก็เชื่ออย่างสุดใจ และไม่เคยตั้งข้อสงสัยกับมันเรื่องนี้ จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณ ซึ่งเท่ากับคุณยอมรับในประสบการณ์ของแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณไปจนกว่าคุณสิ้นลมหายใจ ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่ไม่เหมือนความเชื่อในบางเรื่องที่คุณเคยเชื่อ เช่น เทพนิยายเรื่องนางฟ้าที่ตามเก็บฟันเด็กๆที่หลุดออกเอาไว้ ที่มันเป็นความเชื่อแค่ในวัยเด็กของคุณเท่านั้น สรุปว่าคุณเชื่อในเรื่องของแรงโน้มถ่วง และเมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงขอให้คุณช่วยรับรู้ และความเชื่อที่ว่า พลังงานที่กำลังโหมเข้ามาอย่างหนักในเวลานี้ เป็นพลังงานที่แตกต่างกับพลังงานที่มาจากที่ที่คุณมา นี่คือลำดับแรก และขอให้คุณได้นำความเชื่อนี้ไปรวมกับระบบความเชื่อให้ติดกันอย่างเหนียวแน่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนับแต่นี้เป็นต้นไป มันเป็นการรับรู้ในประสบการณ์ที่มีต่อพลังงานใหม่ ที่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณ และแน่นอนมันจะไม่มีวันหวนกลับไปในเส้นทางที่มันเคยมีเคยเป็นอีกต่อไป ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการที่คุณตายจากไป แล้วกลับมาเกิดใหม่ พร้อมกับแรงโน้มถ่วงต่ำๆอันน้อยนิด ที่ทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของแผนการใหม่ที่จะยังคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นคุณจึงต้องยอมรับที่จะทำในเรื่องนี้ไปสู่ความเชื่อเป็นลำดับแรก เพราะคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยจนกว่าคุณจะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ที่จะยังดำเนินต่อไปนี้ มันได้เกิดขึ้นแล้ว และเป็นความจริง ซึ่งมันก็เหมือนคุณอ่านหนังสือ แล้วเปิดหน้าต่อๆไป ที่ทำให้คุณได้อ่านประโยคใหม่ๆกับนวนิยายใหม่ๆ และคุณก็จะไม่ต้องย้อนกลับไปอ่านหน้าเดิมๆอีกต่อไปแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น เพราะณเวลานี้คุณได้ผ่านหน้านั้นไปแล้ว ดังนั้นประสบการณ์ที่มีต่อพลังงานใหม่ ก็จะทำให้คุณเกิดการยอมรับโดยการเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แนวคิดที่2การยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง โอ้ พวกมนุษย์หัวแข็งที่ได้เคยคุยว่า คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ฉันขอถามว่า ใช่หรือไม่ ที่หลายสิ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่บางสิ่งมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามที่คุณได้วางแผนไว้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณสามารถที่จะเข้าใจและยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นเพื่อการพัฒนาไหม คุณสามารถที่จะคิดอะไรให้มันนอกกรอบออกไปได้ไหม คุณสามารถพูดได้หรือไม่ว่าหากมันเป็นบางสิ่งที่ดีกว่า ฉันจะยอมให้มันเติบโต และจะยอมให้จิตสำนึกฉันได้เปลี่ยนแปลง เพราะมันอาจทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป ในทิศทางที่ฉันไม่เคยนึก ไม่เคยฝันมาก่อนก็เป็นได้ คุณมีความกลัวในเรื่องนี้ใช่หรือไม่ และคุณกลัวแม้กระทั่งว่าเปลี่ยนแปลงโดยที่มันไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณต้องไปอยู่ยังแห่งหนตำบลใดใช่หรือไม่ ดังนั้นแนวคิดที่สองนี้ก็คือ การยินยอมให้ตัวคุณเองยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงโดยปราศจากความกลัว เอาล่ะทีนี้มาดูกัน แนวคิดแรกเป็นการเริ่มต้น ซึ่งอาจทำได้ง่ายสักหน่อย แต่แนวคิดที่สองนั้นมันไปเกี่ยวข้องกับความเป็นทวิภาวะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความเป็นทวิภาวะ มันก็มาจากความกลัวในการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นใช่หรือไม่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นแค่คุณไม่ต้องการที่จะอยู่กับความเป็นจริงของคุณ เพราะมันจะทำให้คุณต้องเคลื่อนออกไปจากศูนย์กลางของสิ่งที่พวกคุณคุ้นเคยมาตลอด และส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของความอยู่รอดของแสงสว่างและความมืด ซึ่งความเป็นทวิภาวะที่ผ่านมาของคุณ มันก็เป็นเรื่องของความสมดุล ระหว่างแสงสว่างและความมืด ที่คุณรู้สึกว่ามันก็สุขสบายดีอยู่แล้วนี่ แต่แล้วจู่ๆจิตวิญญาณก็เกิดต้องการ จะมีการผลักดันเล็กๆ เพื่อที่จะทำให้คุณได้แสงสว่างในชีวิตเพิ่มขึ้น และลดความมืดลง อย่างชนิดเร่งด่วนขึ้นมา ซึ่งก็จะทำให้ทุกอย่างเดิมๆของคุณมีการเปลี่ยนแปลง นี่คุณรับได้ไหม และจากอีกด้านหนึ่งของม่านพรางนั้น พวกเราได้มองเห็น และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีก็ด้วยการจัดการกับนิสัยและความเคยชินเก่าๆของพวกคุณเท่านั้น และนี่คือความเชื่อกับความยอมรับในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่สองนี้ แนวคิดที่3 การแสดงออกซึ่งความเมตตา สำหรับแนวคิดที่3นี้ ก็ต้องมีการฝึกฝนมากขึ้น และมีความยากมากขึ้นกว่าแนวคิดแรกและแนวคิดที่2 ซึ่งต่อไปนี้คุณก็พร้อมที่จะก้าวสู่ขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่นี้ แนวคิดที่3นี้ก็คือ การแสดงออกซึ่งความเมตตา ซึ่งหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำต้องมาจากจุดยืนของความเมตตา เราขอให้คุณลองนึกภาพว่า คุณขับรถอยู่บนท้องถนน แล้วมีคนมาตัดหน้ารถคุณ ทำให้คุณต้องหยุดรถทันควัน แล้วเสียงแตรจากรถข้างหลังก็บีบลั่นใส่คุณ แล้วมีเสียงผู้คนตวาดใส่คุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร และมันเป็นไปได้หรือ ที่จะใช้เรื่องความเมตตากับสถานการณ์นี้ จริงหรือ และคำตอบก็คือ จริง ทำได้ โดยวิธีการแรกสุดคือ อย่าใช้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มามีผลต่อคุณ เพราะหากตามกฎทั่วๆไป คุณควรต้องแสดงความโกรธสวนกลับไปใช่ไหม แต่หากคุณเป็นผู้ที่มีความเมตตา ก็จงอย่าให้ปุ่มความโกรธและความยุ่งยากนั้นมันสตาร์ท แล้วปฏิกิริยาทั้งหลาย มันก็จะไม่เกิดขึ้น และให้คิดว่าวันนี้คงเป็นวันแย่ๆของพวกเขา ดังนั้นขอให้คุณทำตัวให้ช้าลง เพื่อให้พวกเขามีพื้นที่ และมีความรู้สึกที่ดีขึ้น และไม่ต้องไปเสียใจ หรือตอบโต้พวกเขาด้วยการด่ากลับไป สิ่งที่คุณควรทำก็เพียงแต่ ต้องกระทำทุกเรื่องราวด้วยความเมตตาเท่านั้น ส่วนสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตคุณ ในด้านสัมพันธภาพ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คน ซึ่งอาจมีบ้างที่มันทำร้ายความรู้สึกของคุณ และสาเหตุที่มาจากความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของชีวิตคุณ มันจึงทำให้สิ่งที่ผู้คนพูดอาจเป็นการทำร้ายจิตใจของคุณได้ ซึ่งเหตุของทั้งหมดทั้งมวล ก็มาจากความผิดหวังในการกระทำของผู้คนรอบตัวคุณ แต่อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าทุกสิ่งที่คุณทำได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นความผิดหวังนั้น ล้วนมาจากจิตวิญญาณที่มีความเมตตาของคุณ ผู้ซึ่งมองทุกสิ่งทุกอย่างที่แตกต่างออกไป ซึ่งหากการกระทำทั้งหมดนั้นมันเป็นไปด้วยวิถีแห่งความเมตตาของคุณ ก็จะไม่มีใครสามารถทำร้ายความรู้สึกของคุณได้เลย เพราะคุณรู้ดีว่าคุณคือใคร พวกเขาไม่สามารถที่จะมากำหนดให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น เพียงแค่คำพูดของพวกเขา ซึ่งปัญหาที่แท้จริงของพวกเขาเหล่านี้ ก็อาจเป็นเพียงความไม่สมดุลในช่วงเวลานั้น และอาจเป็นวันที่แย่ๆของพวกเขาเท่านั้น นี่คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม และเพราะทุกสิ่งที่มีการแสดงออกถึงความเมตตาที่มาจากหัวใจของความเมตตานั้น มันคือสภาวะของความแข็งแกร่งในทางปัญญา ดังนั้นข้อความต่อไปนี้จึงเป็นสิ่งที่ใครบางคนที่นั่งฟังอยู่ที่นี่ต้องการที่จะได้ยิน ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ และเหล่าคุรุที่เดินอยู่บนโลกใบนี้ล้วนแผ่ความเมตตากันทั้งนั้น รวมถึงผู้รู้ทั้งหลายที่คุณเคารพนับถือ ต่างก็มีความเมตตาจิต ซึ่งมันไม่ใช่ความอ่อนแอหรอกนะ ดังนั้นเมื่อใดที่คุณได้รับข้อความใดจากผู้ที่มีความเมตตากรุณาแล้วก็ นั่นหมายถึงคุณต้องมีการจัดการกับการรับรู้ของคุณใหม่ทันที และด้วยเหตุที่ความเมตตานั้นเป็นพลังและความสมดุลก็เป็นพลัง มนุษย์ที่มีความสมดุลจึงไม่ค่อยป่วยไข้ ซึ่งคุณรู้เรื่องนี้ดีใช่ไหม อีกทั้งมนุษย์ที่มีความสมดุลนั้นพวกเขาจะมีสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าความบังเอิญอันเหลือเชื่อหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าความโชคดีอยู่เสมอๆ ความบังเอิญอันเหลือเชื่อที่ปรากฏขึ้นอาจสมบูรณ์แบบและถูกที่ถูกเวลา มันเกิดขึ้นจากผลของความเมตตาที่พวกเขาได้แสดงออก และเพราะแท้ที่จริงแล้วความเมตตาเป็นพลังงานที่ผลักดันให้ความนึกคิดในด้านความโชคดีและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ซึ่งก็มีคุณเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ควบคุมความเป็นจริงของคุณเองเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแพ็กเกจที่แสนงดงามใช่ไหม ซึ่งเมื่อใดที่คุณเริ่มออกตัวในเรื่องของความเมตตานี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป และนี่คือแนวคิดที่3ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งคำว่าตัวเร่งปฏิกิริยานี้ส่วนใหญ่แล้ว เป็นคำที่ใช้บ่อยในวิชาเคมี ด้วยการนำสสารมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรอบๆสิ่งหนึ่ง และให้สิ่งนั้นยังคงเป็นตัวมันเองไว้ ดังนั้นผู้ที่มีความเมตตาจะเป็นผู้ที่ให้คนรอบๆตัวเขาหรือเธอเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะไปสร้างผลกระทบให้กับพวกเขา และก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเกิดความผูกพันขึ้น และเพราะนี่เป็นตำแหน่งที่มีพลังอันแข็งแกร่ง จึงทำให้ผู้คนมักมีความต้องการที่จะอยู่กับคุณ เพราะคุณคือผู้ที่เปลี่ยนโลกใบนี้ในทุกๆที่ที่คุณย่างก้าว แนวคิดที่ 4 ให้มองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ ฉันต้องการให้คุณมองภาพที่ใหญ่ขึ้น ฉันต้องการให้คุณเห็นพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันต้องการให้คุณมองไปข้างนอก และเห็นพระเจ้าสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ ในสิ่งสกปรก และในแสงสว่างที่มาจากดวงอาทิตย์ และความเมตตา มันเป็นสิ่งหนึ่งที่หากมองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ คุณจะสามารถมองเห็นแหล่งกำเนิดที่สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งรวมถึงผู้คน ไม่เว้นแม้คนที่ด่าทอคุณ แม้พวกเขาก็มีความเป็นพระเจ้าอยู่ภายในเหมือนคุณ และทำให้การมองด้วยจิตวิญญาณของคุณ มันจะไปอยู่ร่วมกับความเมตตาของคุณ ที่สามารถทำให้คุณพูดขึ้นได้ว่า พวกเขาต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนฉัน เพียงแต่พวกเขายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวพวกเขาเองเท่านั้น ในแนวคิดที่3กับความเมตตาของจิตวิญญาณ และใครที่มีสายตาของจิตวิญญาณ ก็จะเป็นผู้ที่สามารถเห็นพระเจ้าอยู่ในทุกผู้ทุกนาม ซึ่งก็เป็นตัวช่วยให้คุณเกิดความเมตตา ไม่ใช่ว่าเมื่อใครบางคนตวาดใส่หน้าคุณ คุณก็สวนกลับด้วยความโกรธไปทันที ซึ่งในการทำเช่นนั้นจะเรียกว่าคุณเห็นสิ่งที่อยู่ภายในพวกเขาคือพระเจ้าได้อย่างไร และเป็นไปได้ไหมที่คุณจะคิดอะไรให้มันแตกต่างออกไปบ้าง และเพราะเหตุนี้ คุณจึงอาจต้องทำบางอย่างให้เหมือนคุรุที่อยู่บนโลกใบนี้ ในสิ่งที่เหล่าคุรุเขาทำกัน คุณที่รัก สิ่งที่ฉันมอบให้คุณนี้ล้วนเป็นความจริง และเป็นความเห็นที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ทั้งนั้น แต่คุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้เต็มที่ 100% ก็ต่อเมื่อพวกคุณลงมือทำ เอาละนะ แนวคิดที่1คือการยอมรับรู้ในประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเมื่อใดที่คุณยอมรับในบางสิ่งแล้วล่ะก็ มันไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จได้ในทันทีทันใดหรอกนะ มันจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป และเมื่อใดที่ความเชื่อมันติดแน่นกับสมองของคุณตามหลักฐานที่คุณมีแล้ว ในที่สุดมันก็จะยอมรับไปเอง ทั้งจะยินยอมให้ความเปลี่ยนแปลง ได้สอนตัวคุณให้ยอมรับในสิ่งที่มันอาจมีความแตกต่างด้วย และเมื่อคุณได้ทำงานร่วมกับมันอยู่ตลอดเวลา บุคลิกภาพของความเมตตาของคุณก็จะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ดังนั้นก็อย่าได้มีความรู้สึกถึงความล้มเหลวกับความผิดหวังที่ได้รับ หรือแม้แต่ความโกรธที่คุณได้แสดงออกไป เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเครื่องเตือนใจคุณว่า ตอนนั้นคุณยังไม่ได้เข้าถึงซึ่งความเมตตา อย่างไรก็ตาม สภาวะของการมองด้วยสายตาของจิตวิญญาณ มันจะมาถึงเมื่อถึงเวลาอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้คุณจะต้องมองทุกสิ่งว่ามันคือแสงสว่างของพระเจ้า ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมันจะทำให้พนักงานมาเสิร์ฟอาหารให้คุณ จะไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟอีกต่อไป แต่เขาคือ มนุษย์ผู้ที่มีความงดงาม ที่ถือแสงสว่างของผู้สร้างแห่งแสง ที่คุณสามารถยิ้มและอยากขอบคุณที่เขามาให้บริการคุณ และนี่มันจะแปลกเกินไปไหมสำหรับคุณ และแปลกเกินไปไหมที่คุณได้เห็นความงดงามของเขา แทนที่จะตัดสินหรือวิจารณ์ และเหตุเพราะในการปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นนั้น มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่คุณเป็นมนุษย์ กับการที่ได้เห็นความเป็นพระเจ้าในตัวผู้อื่น คุณได้เห็นความเป็นพระเจ้าของต้นไม้ และคุณรู้ว่านั่นคือระบบของสวรรค์ที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณ ทั้งคุณยังสามารถที่จะมีความสุขอยู่กับความรักด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากกว่าที่คุณเคยได้ถูกเสี่ยมสอนมา แนวคิดที่ 5 ความเปลี่ยนแปลงที่ยากที่สุด ที่ถูกเรียกว่า อดทน ดูสินะ มนุษย์ อยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ ใช่ไหม ซึ่งเรื่องนี้มันติดตัวมาแต่เกิดแล้ว กับการต้องได้ในสิ่งที่ต้องการในบัดดล และก็เป็นเรื่องที่เราได้พูดกันมาหลายครั้งแล้วด้วย เพราะหากเมื่อใดที่พวกเขาพูด พวกเขาก็จะต้องให้มันได้เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการคำแนะนำ หรือต้องการให้บางสิ่งสำเร็จก็ตาม พวกเขาก็จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นในบัดเดี๋ยวนี้โดยไม่ชักช้า พวกเขาต้องการให้สิ่งนั้นมาถึงพวกเขาอย่างรวดเร็วชนิดด่วนจี หรือไม่ก็ให้มาเกิดขึ้นในทันทีทันใด และก็เพราะเหตุนี้คุณจึงต้องทำตนให้มีความอดทน และอยู่ให้สบายๆไปกับความบังเอิญอันเหลือเชื่อของคุณ เอาล่ะทีนี้ฟังให้ดีๆ สิ่งต่างๆที่พวกคุณร้องขอนั้น มันขึ้นอยู่กับการเกิดขึ้นของสิ่งอื่นๆ และสิ่งอื่นๆที่ว่านี้ มันก็นอกเหนือการควบคุมของพวกคุณด้วย แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะให้พวกเขาได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณรอคอยมันได้ และอย่าเพิ่งผิดหวัง หรือไปโกรธมัน ต้องได้แน่ๆ หลายๆปีที่ผ่านมานี้ เมื่อฉันเริ่มสื่อข้อความกับคู่หูของฉัน พวกเราพูดถึงเรื่องที่เราซื้อตั๋วรถไฟ แล้วไปยืนรออยู่ที่ชานชาลาพร้อมตั๋ว ที่ได้ซื้อมาแล้ว คุณรู้ว่ารถไฟกำลังมา แต่คุณไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ ซึ่งหากคุณเป็นผู้ที่มีความอดทน คุณก็จะรู้ว่ารถไฟกำลังมา แล้วคุณก็จะรู้สึกสบายๆ และมีความสุข กับช่วงเวลาของการรอคอย แทนที่จะบ่นกับการที่รถไฟมาล่าช้า ดังนั้น จิตวิญญาณที่มีความอดทนนั้น จึงเปรียบเสมือนทองคำ และที่บอกว่าทำได้ยากนั้น ก็เพราะทั้ง5ประการ ของแนวคิดเหล่านี้ มันไม่ได้อยู่ภายในตัวพวกคุณสักคน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมสิ่งเหล่านี้ มันจึงยาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ต้องเดินไปสู่การบรรลุเป้าหมายให้จงได้สินะ ดังนั้นขอให้คุณค่อยๆทำไปทีละข้อ ซึ่งก็มีคนบางคนที่อาจทำได้ดีกว่าอีกหลายคน นั่นก็มาจากความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของคุณ ผนวกกับการได้ผ่านบทเรียนในอดีต และมากด้วยประสบการณ์กว่าผู้อื่น จึงขออย่าได้มีการเปรียบเทียบกับคนอื่น และอย่าได้รู้สึกผิดในการกระทำของตน เพราะพวกเราต่างมีจุดประสงค์เฉพาะที่จะอยู่ร่วมกัน และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นี่คุณได้ยินฉันไหม แล้วอย่าคอยพูดแต่ว่าคุณทำไม่ได้ ไม่อยากอยู่ร่วมกับมัน และไม่สามารถอยู่ร่วมกับความเป็นปัจเจกแห่งจิตวิญญาณ ที่คุณเป็น ที่ได้เกิดมามีชีวิต หลายภพหลายชาตินั้นอยู่ล่ะ เพราะคุณคงยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณได้ทำไว้ครั้งสุดท้าย ตอนที่คุณเคยอยู่ที่นี่นั้น มันกำลังส่งผลต่อคุณในตอนนี้ ซึ่งมันจะบรรเทาลง หากคุณได้ทำในเรื่องของ5แนวทางนี้ ที่บางคนก็พร้อมแล้ว ที่จะทำ แต่บางคนก็ยังไม่พร้อม และบางคนก็ต้องมีการฝึกฝนที่หนักกว่าคนอื่น ดังนั้นจงเข้าหาแนว5ประการนี้ แล้วทำการต่อจิ๊กซอว์ด้วยความมีอิสระร่วมกับใครบางคนที่ได้บอกในสิ่งที่คุณควรทำ และนี่คือทั้งหมดที่ฉันอยากให้คุณรู้ และเรียนรู้กับมัน ขอให้คุณจงมองไปข้างหน้า ด้วยสายตาของผู้สร้าง และรับรู้ว่าคุณคือพระเจ้า และสิ่งที่ฉันได้บอกคุณทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นความจริง และเป็นไปได้ทั้งสิ้น และจงจำไว้ว่า คุณแตกต่างจากคนอื่นมากนัก คุณจะไม่มีวันล้มเหลว และอย่าได้นำตนไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น